ความเป็นกันเองกับลูกค้านะครับ ความจริงใจและความซื่อสัตย์กับลูกค้านะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกตรงๆว่ามันกินไม่หมดละครับ
สำหรับประเทศไทยนะคะจะเป็น Creative Food Creative Thailand ได้หรือไม่นะคะ ผู้ที่จะมาร่วมวิเคราะห์แล้วก็แนะนำเถ้าแก่ที่ชมรายการอยู่จาก KARB STUDIO ค่ะ ดังไกลสู่เวทีโลกมาแล้วนะคะ ต้อนรับคุณขาบสุทธิพงศ์สุริยาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องแนะนำสมาชิกเลขที่
4240 ค่ะ
<laughs> เพราะเราทำสังคมเครือข่ายคือเป็นสมาชิกสถานี
ค่ะ
และนี่ก็คือหนึ่งในสิทธิประโยชน์ที่เราอยากจะให้
ใช่
เถ้าแก่เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเวทีธุรกิจวันนี้เราจะบอกว่าเรากำลังจะชวนเถ้าแก่รวยด้วยแพคเกจจิ้งอ
อืม ใช่แล้ว
ย่างนั้นได้ไหมคะ
ถูก
ค่ะ
อ่
ต้องครับ
พูดถึงงานดีไซน์นะวันนี้ก็เอาของคุณขาบก่อนเลยนะคะ
า
KARB STUDIO ดังไกลสู่เวทีโลกมาแล้วอย่างเบื้องหน้านี้แนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ เบื้องหน้านี้ก็จะเป็น packaging ที่เป็นอาหาร
ค่ะ
พูดไปแล้วคืออาหารไทย
อืม
ใช่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่บ้านเราก็เป็นเจ้าภาพจัดงานไทเฟก
ค่ะ อ่
ใช่
World of Food Asia
า
ค่ะ
ค่ะ
2010 ก็เป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานมหกรรมอาหารโลก
อืม ค่ะ
เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ trade คือมีผู้ ซื้อใช่ผู้ซื้อบินมาจากทั่วโลก
International Fair นะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ที่จะมาช้อปปิ้ง
อืม
อาหารไทย
ค่ะ
อืมอืม
ในงานที่เมืองทองธานี
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีบริษัทไปออกร้านเยอะแยะหมดเลยเป็นธุรกิจอาหาร
อืมอืม
นะครับ แล้วก็แต่ละร้านก็พากันตกแต่ง แล้วก็ประดับประดาในเรื่องของ packaging ของตัวเอง
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นของสินค้าของบริษัทไทยนะครับ
ค่ะ
อืม
Inter Taste Food Brand
อื
ค่ะ
มค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าคือ packaging อย่างนี้ยครับคือบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเห็น
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าอารมณ์มันเป็นอารมณ์แบบทางยุโรป
ยุโรปหน่อยค่ะ
อ่
อเมริกา
คลาสสิกหน่อยค่ะ
า
แต่จริงๆแล้วมันคืออาหารไทย ก็เลยบอกว่าจริง
อืม
ๆ แล้วอาหารไทยต้องบอกได้เลยนะครับว่าอาหารไทยเนี่ยมันมีจุดแข็งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเทศสมุนไพร
อ่
ค่ะ
ซึ่งดีกับตัวเราเอง
า สุขภาพ
อืม
แต่ว่าการที่จะไปสู่สากลเนี่ยมันขาดอยู่เรื่องเดียว
แพ็กเกจจิ้ง
อธิบาย
แพ็กเกจคำอธิบายของความสวยคือ
อืมอืม
packaging design เท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้คือเรียกว่าคนทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร
ค่ะ
เขาออกแบบดีไซน์เรื่องของแพคเกจจิ้งหรือให้ความสำคัญมากแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มมีให้ความสำคัญ
อืม
แต่ว่าประเด็นหลักในการออกแบบ packaging บ้านเรานะครับ มันมีการสื่อสารที่ผิด
อืม
มานานแล้ว
ยังไงคะ
ก็คือว่าการให้ความสำคัญของการออกแบบ packaging อาหารนะครับ
อืม
คือตราบใดที่เป็นการทำธุรกิจอาหาร
ค่ะ
อืม
เราจะต้องทำให้รูปอาหารสวยด้วยตัวของรูปอาหารก่อน
อื
อื
ม
เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของฟอนต์เรื่องของรายละเอียด
อ
ค่ะ
ถ้อยคำภาษาเนี่ยมันเป็นคำขายทางด้านการตลาดแค่นั้นเอง
า อ๋อ
อ๋อคือโชว์รูปไว้ก่อนอย่างที่เห็นในภาพนะคุณผู้ชมก็จะโชว์สีสันสดใสของรูปอาหารให้ดูน่า
ค่ะ
ครับ
รับประทานตรงนี้คือหัวใจเลย
อืมมันต้องออกแบบอะ
ต้องออกแบบที่นี้เผอิญ
อา
เออ
ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือว่าเผอิญผมเองเป็น
ค่ะ
food stylist
ค่ะ
ซึ่งมันก็ตรงกับธุรกิจอาหารอยู่แล้วใน
อืม
อืม
ค่ะ
การทำอาหารไทยเนี่ยคือสิ่งที่ผมมาวิเคราะห์ก็คือว่า
ค่ะ
หัวใจของอาหารไทยเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าความหลากหลายของสีสันอาหาร
อืม
อ
อื
อันนี้คือหัวใจขืองอาหาร
ม
มค่ะ
ไทยนะ
อืม
สีสันที่หลากหลายอันที่
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งอันที่สองคือ
อืม
ความจัดจ้านของเครื่องเทศและสมุนไพร
ค่ะ
อันนี้คือหัวใจเลย
อืม เราต้องสื่อให้ได้
อืม
ต้องเคาะ
เออ
ออกให้ได้พอเคาะเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปคือจะต้องส่งภาพเหล่านี้ออกไปอย่างไร
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือว่าแล้วจะส่งออกไปอย่างไรมีวิธีการคือคอนเซ็ปต์ในการออกแบบ packaging ของ Inter Taste Food เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็วิธีการง่ายๆคือว่า อาหารมันมีสีสันรสจัดจ้านเนี่ย
อืม
มันมีสีอยู่แล้ว
อา
ฉะนั้นในเรื่องของเขาเรียก prop คือองค์ประกอบ
อืมอืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปเขียงรูปฉาก
อืม
อา
รูปอะไรก็ตามเนี่ยต้องทำสีให้ทึมและมืดที่สุด
อย่าเด่นกว่าตัวอาหาร
ค่ะ
อย่าเด่นกว่าตัวอาหาร
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอาหารคือพระเอก
อา
ค่ะอันนี้เป็นเทคนิค
prop คือตัวรอง
อ
ค่ะ
ต้องวิเคราะห์โจทย์เสมอทุกครั้งที่เราทำอะไร
า ค่ะ
ค่ะ
ก็ตราบใดที่ อาหารสวย
อะฮะ
คือต้องบอกให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งคือว่าอาหารเนี่ย คือเวลามันไปอยู่บนเชลฟ์นะครับมันเยอะมากเยอะ
อืม
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
จนน่าตกใจ ฉะนั้นจะทำยังไงมัน
อืม
เตะตาทำให้เตะตา
จะเตะตาจะโดน
ค่ะ
มันมีวิธีเดียวคือเราจะต้องให้เขาสวยด้วยตัวของเขาเอง
อืมๆ ค่ะ อา
ค่ะอืม
สวยด้วยตัวของเขาเองคือยกตัวอย่างเราก็กลับมามองในเรื่องของพฤติกรรมของเราก็คือพฤติกรรมของเราเนี่ยเราต่อต้านการถูกซื้อเหมือนเวลา
อืม
อาๆ
ทางพี่ไปที่ซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมครับกำลังเลือกสบายๆอยู่
ค่ะ
ค่ะ
มีพนักงานขายวิ่งพูดมาหาพี่
เราเดินออกแล้ว
อืม <laughs>
แปลว่าการปฏิเสธเกิดขึ้นแล้ว
อื
ถูก
เพราะว่าเราอารมณ์ในการซื้อมันกำลัง
มๆๆ
อ
เกิดขึ้น
ค่ะ
า
ฉะนั้นกลับมาที่การออกแบบแพคเกจจิ้ง
อา
ฉะนั้นในเมื่อเราออกแบบแพคเกจจิ้งฉะนั้นแปลว่าเรากำลังต้องการเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็คือเรื่องของความมีชีวิตชีวาความเป็นธรรมชาติ
อืม อา ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะในการออกแบบอาหารจะต้องใส่เสมอใส่
อือฮึๆ
ค่ะ
ในเรื่องของการออกแบบเพราะว่าเท่าที่เห็นในวงการออกแบบอาหารเนี่ยภาพที่เห็นคือจะเป็นภาพที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
die-cut คือ
อา
อืม
ตัดแปะตัดแปะ
ค่ะ
อะฮะ
คือตัดแปะเนี่ยสวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยแต่ว่าความมีชีวิตชีวา
ค่ะ หายไป
ถูกหายไป
อืม
เหล่านี้คือจะต้องคิดเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นสากลนะครับก็คือว่าอะไรก็ตามที่เรียบง่ายที่สุดอันนั้นคือความคลาสสิกที่สุดความเป็นสากลที่สุด
อือฮะ อ่า
ค่ะ
ยังไม่ต้องเยอะมาก
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
อ่าฮะ
อืมค่ะค่ะ
ทีนี้ในประสบการณ์ที่พอเราได้ออกแบบมีความสำเร็จเกิดขึ้นโดยเฉพาะงานล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่าทุกคนเตะตามากนะคะ
อืม
ครับ
เมื่อกี้ขอย้อนกลับไปที่ประเด็นข่าวที่บอกว่าวันนี้คนที่เกี่ยว่เรื่องมาเลยขอขยายความตรงนั้นนิดนึงได้ไหมคะ
ใช อืม
ครับ
การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เราจะรับสมัครจนถึงสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องในเรื่องของการออกแบบพวกนี้ด้วยไหมคะ
ครับก็เป็นของโครงการสำนักนวัตกรรมแห่ง
ประกวด
อ่าฮะ
ชาติที่ผมเป็นกรรมการใน
ค่ะ
อ่
ส่วนของ Food
อืม
า
Design นะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหม่ในบ้านเรา
ค่ะ
เออ
เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยคือต้องบอกทางพี่ว่าก็คือบ้านเรามันเป็นเมืองของอาหารการกิน
ค่ะ
เออ
แต่ว่ามันสวนกับวิธีการคิดว่าสินค้าอาหารไปสู่สากลของเราเรื่องดีไซน์น่ะ
อืมอืมอืมื
ค อน้อยที่สุดเลย
ค่ะ
อืม
ดีไซน์อาหารน้อยแต่ว่าธุรกิจอาหารกลับเยอะ
อ่
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าผิดธรรมชาติ
า
ขายปริมาณไม่ได้ขายเรื่องงานดีไซน์
<laughs>
ใช่ครับแต่ว่าสุดท้าย
อืม
อืม
แล้วสินค้านะครับทุกคนนะต่างก็เวลาทำธุรกิจก็อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะไปสู่สากล
อา ค่ะ
อือหือ
วิธีการที่ไปสู่สากลคือก็ใช้เรื่องของดีไซน์เข้าช่วย
สื่อสารให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ได้
ถูกต้องเพราะว่าสากลเขาบอกว่าคือเรื่องของความมีชีวิตชีวาและความเป็นธรรมชาติ
อืม
อันนี้ด้วยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณขาบเองหรือว่าไปเรียนรู้สำนักไหนมาเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ก็คือต้องขอบคุณนะครับขอบคุณครูโตหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ
อืม อ่
ค่ะ
แห่งวังบ้านหม้อซึ่งอยู่แถว
า แถวแถวนี้ <laughs>
แถวนี้นะฮะ ซึ่งครูโตนะครับก็คือเป็นผู้ที่จุดประกาย
อืม
เรื่องนี้ให้ผมเลยก็คือว่าสินค้าถ้าจะขายด้วยตัวมันเองได้มันจะต้องสวยด้วยตัวมันเอง
ค่ะ อืมอืมอืม
ค่ะ
ก่อน
อ
อย่างอื่นืเป็นแค่ส่วนประกอบหรือส่วนเติมเต็ม
ม ค่ะ
อืม
เท่านั้น แต่ว่าในการออกแบบนะครับก็คือว่าคือเวลาเราออกแบบดีไซน์สวยงามแล้วเนี่ยคือถ้าเราเป็น
ค่ะ
food stylist ที่เขาเรียกว่ามีวิธีการคิดก็คือว่าเราจะต้องไม่รับคำสั่งจาก
อืม
คนที่เป็นเขาเรียกเจ้าของผู้ประกอบการ
ค่ะ
อืม
เราจะต้องเป็นที่ปรึกษานะครับ
อ่า
อ๋อ
ถ้าเราเป็นที่ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
คือคงไม่มีใครเขาเรียกว่าคือ ไว้วางใจเราเพราะว่าเราเป็น food stylist เขา
อืม
ค่ะ
ต้องฟังเราเ
อืมอืม
ค่ะ
ขาต้องฟังเราเพราะว่าเราก็ใช้วิธีการคิดที่เป็นสากล
อืมอืม เอาความรู้เอาประสบการณ์มาให้เขาบอกว่าสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำคืออะไร
อืม
ถูกต้อง
สุดท้ายการตัดสินใจอยู่ที่สถานประกอบการบางทีธุรกิจมันลองผิดลองถูกไม่ได้
ครับ
อืม
คิดซะให้รอบ
ถูก
อืม
ก่อนที่จะออกสู่ตลาดนะ
ครับ
ใช่นะคะ
มีประสบการณ์เหมือนกันผู้ประกอบการที่ทำผลิตภัณฑ์ที่มีแบรนด์เป็นร้อยปีอะพอวันหนึ่งเขาจะต้องขยาย Product Line ออกมา
อืม
เขาก็คิดว่าเขาคิดถูกแล้วเขาจะสื่อสารกับกลุ่มวัยรุ่นขณะที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
อืม
เขาก็ ผิดทางไปนิดนึง
ค่ะ
มันก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มี
ครับ
อืมค่ะ
อืม
คือในกระบวนการออกแบบสินค้าอาหารเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าถ้าจะให้สินค้าเวลาสิ่งที่ผมคิดนะครับก็คือเวลาออกแบบสินค้าออกมาแล้วเนี่ย
อืม
คือในวงการบ้านเราเนี่ยสินค้าถ้ามันไม่สวยด้วยตัวมันเองแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือมันจะต้องใช้เขาเรียกว่า sales and marketing ก็คือ
อืมอืม
อืม
ทำการโปรโมชั่น
อ่
ค่ะ
คือโยนเงิน
า
เพิ่มต้นทุนไปอีกอา
ไปทุกครั้ง โยนเงินเข้าทุกครั้งทุกครั้งจนประมาณ6เดือนหรือปีหนึ่งสินค้าถึงจะ
ค่ะ ค่ะ
เดิน
พังงาดหรือเดินในตลาดได้
อืมค่ะ
ถามว่าเหล่านี้คือเงิน
อ่
ค่ะใช
แต่ถาม่ว่าถ้าเราแต่งตัวให้สินค้าคือคิดเยอะมาก
า
ค่ะ
อืม
ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นพอสินค้าออกไปเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าการ branding
อ่า
ก็คือสินค้าไม่ต้องอะไรเลยมันจะแบบเดิน
ค่ะ ขายตัวมันเอง
ด้วยตัวมันเอง
ขายตัวมันเอง
ค่ะ
แล้วมันก็จะแบบนำพาให้บริษัทเป็นที่รู้จักด้วย
ใช่แล้ว
ใครๆเห็นก็รู้สึกหยิบจับอย่างนี้แล้วแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
อืม
ว่าเรารู้สึกภูมิใจ
อ่าฮะ
อืม
อะไรเงี้ยเพราะจริงๆคือเราต้องยอมรับว่าชีวิตคนทุกคนมีรสนิยม
ค่ะ
อ่า
ใช่
เราต้องให้เกียรติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิค
ก็ถือว่าวันนี้เป็นประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญนี่คือสังคมเครือข่ายที่เรามีความรู้ที่ดีผ่านการกลั่นกรองวินิจฉัยลองมาแล้วเราก็หยิบยื่นสิ่งที่ดีให้อันนี้เรียนถามนิดนึงว่า
อืมใช่
ในเนี้ยคุณขาบเองเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าในต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีเยอะไหมคะ
โอ้ในจริงๆแล้ว ไอ้เรื่องเหล่านี้นะครับมันมีที่ต่างประเทศมีแล้ว
อืม อ่าฮะ
อืม
มีแล้วแต่ว่าในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
เรายังให้ความสำคัญมันน้อยไป
น้อยคือในวงการอาหารบ้านเราเนี่ยคือการออกแบบอาหารเนี่ยส่วนใหญ่นะครับหน้าที่หลักมันจะไปอยู่กับวงการเอเจนซี่
อ่า
ซึ่งพอวงการเอเจนซี่ถามว่าเขารู้เรื่องอาหารดีกว่าเราไหม
ค่ะ
คำตอบคือไม่ใช่
อ่า
ค่ะ
แล้วคือเขาเรียกว่าเงินหรืองบโฆษณาก็ไปตกอยู่ตรงนั้น
อ่าฮะ
อืม
ทีนี้
อืม
ในกระบวนการคิดก็คือว่าเขาจะต้องทำเรื่องของความสวยที่เป็นความสวยแบบเขาเรียกว่า ขาดชีวิตชีวา
อืม
อืม
มันก็เลยมันสวยอยู่นะแต่ว่าในเรื่องของไลฟ์สไตล์มันไม่ได้แ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ต่จริงแล้วชีวิตคนเรานะ
ฮะ
เขาเรียกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญ
ค่ะ
อืมอืม
ก็ต้องการไลฟ์สไตล์ต้องการชีวิตที่ผ่อนคลาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้น ในการออกแบบสิ่งพิมพ์ของผมทุกอย่างนะฮะมันจะต้องเป็นของที่เขาเรียกว่าอะไรคือ เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านได้
ค่ะ
อ่
ด้วย
คือสวยงามได้ด้วยนะคะคือตรงนี้นะคะถ้าที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นเถ้าแก่ขายของแต่ฉันไม่มีหัวคิดทางด้านงานดีไซน์
า
ครับ
สามารถร่วมหรือว่าติดต่อทางKARB STUDIOได้ตรงไหนบ้างคะในฐานะของสังคมเครือข่ายร่วมด้วยกันนะคะ
อ๋อก็มีนะครับก็คือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ผม
ค่ะ
อืม
www.karbstyle.com อันแรกนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันที่2คือเดี๋ยวนี้วัยรุ่นกำลังฮิตFacebook
Facebook นี่ค่ะ
อ่า
ผมก็มี
นี่
ก็ไปที่
<laughs> ไปถามได้
ค่ะ
www.facebook.com/
ค่ะ
karbstudio
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
สามารถเข้าไปปรึกษาได้เลยนะคะคุณขาก็จะคอยตอบคำถามไว้ตรงนั้นละกันถือว่าเป็นเบื้องต้นละกัน
เข้ามาปรึกษาได้
อือหือ
ครับ
สำหรับการเข้าสู่งานดีไซน์กับ packaging นะคะแล้วก็การดีไซน์เรื่องของอาหารด้วย
ค่ะ
เวลาค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าในเนื้อหาอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะขอเชิญอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ยินดี
ถูกไหมคะ
ถ้ามีอะไรใหม่ๆนะ
ครับ
ใช่แล้วนะคะขอบพระคุณนะคะสำหรับการร่วมรายการ
คะโอเค ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกในรายการของเราได้นะคะ SMS กันมา 4642334 พิมพ์มาว่าคุณรับชมรายการเราอยู่ที่ไหนของรางวัล gift voucher 500 บาท จากโมเลแคร์รอคุณอยู่ 3 ใบนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ค่ะ
เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ